ฮ่าฮ่าดีจ้าตัวเอง สวัสดีครับผมสุผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเมาส์จากแบรนด์ Logitech ทั้ง สาม ตัวผมไปดูกันว่าข้างในมีอะไรไปรับชมกันครับผม เริ่มจากที่ตัวแรกผมเจ้าตัว Logitech จี หนึ่งศูนย์สอง นะครับผมเจ้าตัวนี้ผมเป็นตัวเมาส์มีสายนะครับผมเจ้าตัวนี้ครับผมจะมีค่า ดี พี ไอ เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ แปดพัน นะครับผมลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นมาตรฐานนะผมสำหรับเป็นเมาส์เกมมิ่งเลยครับผมมีทั้งหมด หก ปุ่มครับผมก็จะเป็นปุ่มเมาส์คลิกซ้ายคลิกขวาเมาส์ข้างครับผมแล้วก็เมาส์ปรับตัว ดี พี ไอ ครับผมเจ้าตัวนี้ผมเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี นะครับผมเจ้าตัวนี้จะเป็น LightSync นะครับผม อาร์ จี บี เป็นคลื่นแสงเห็นไหมครับตัวนี้ครับผมและสามารถปรับสีได้ที่ซอฟต์แวร์ Logitech G Hub นั่นเองครับผมบอกเลยครับผมว่าเจ้าน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยเพราะน้ำหนักเขาเนี่ยแปดสิบห้ากรัมเท่านั้นครับแล้วก็เจ้าตัวเซ็นเซอร์ครับผมเป็นเซ็นเซอร์ของตัวเกมมิ่งอีกอย่างนึงผมราคาเจ้าตัวนี้ผมไม่ถึงพันด้วยนะครับผมเมาส์ตัวที่สองผมเป็นตัวเมาส์ Logitech จี ห้าศูนย์สอง Hero ครับผมบอกเลยว่าเมาส์ตัวนี้ผมมีปุ่มมาโครเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยสำหรับผมบอกกับคนที่เอาไว้สำหรับเล่นเกมหรือตั้งค่าต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ใช้งานได้เยอะมากครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ครับผม ดี พี ไอ สูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน
จริงๆแล้วมันต้อง สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะคะ
มีปุ่มทั้งหมด สิบเอ็ด ปุ่มโดนใจสายมาโครแน่ๆครับผม อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษมากคือเขาใช้ตัวเซ็นเซอร์ผมเป็นเซ็นเซอร์ที่ดีสุดของทาง Logitech ครับผม นั่นคือเซ็นเซอร์ Hero ยี่สิบห้า เค ครับผม และคุณนะผมสามารถปรับสีได้ผมจากทางซอฟต์แวร์เหมือนเดิมทางด้านของ Logitech G Hub นั่นเองครับผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ผมน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักพอตัวผมเพราะว่าน้ำหนักของเจ้าน้องเขาด้วยก็เริ่มต้นมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมแล้วนะครับผมแล้วเราเนี่ยสามารถเพิ่มน้ำหนักให้กับน้องได้อีกครับผมสูงสุดเนี่ยสิบแปดกรัมกันเลยทีเดียวครับผมโดยการที่ครับผมโดยการที่ข้างหลังครับผมเราสามารถถอดตรงนี้ได้ครับผมแล้วก็ใส่ตุ้มเหล็กแล้วผมไปใส่ที่ตัวน้องเขาได้ครับผมโดยเจ้าตัวตุ้มเหล็กเนี่ยครับผมจะมีน้ำหนักตัวละ สามจุดหก กรัมนะครับผมบอกเลยว่าใครครับผมที่เล่นเมาส์หนักเนี่ยบอกเลยว่าเหมาะแน่ๆครับผมสำหรับคุณเกือบลืมพูดไปแล้วสำหรับฝีนะผมใครที่เล่นเมาส์อย่างผมเนี่ยจะเข้าใจว่าการเล่นเกมเนี่ย feet เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าหนึ่งเราจะช่วยให้น้องเขาเนี่ยเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น แล้วก็รักษาถนอมการใช้งานด้วยผมโดย feet เนี่ยผมใช้เป็น พี ที เอฟ อี สองร้อยห้าสิบ ปิดท้ายที่เจ้าตัวพี่อย่าง Logitech G โฟร์ ผมเจ้าตัวนี้เป็นตัวเมาส์ไร้สาย wireless นะผมเป็น Lightspeed ด้วยนะผมเจ้าตัวนี้ผมน้ำหนักเขาเนี่ยแค่ แปดสิบ กรัมเท่านั้นครับผมน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาและเบามากผมบอกเลยว่าเบาจริงๆ เจ้าตัวนี้มีทั้งหมด แปด ปุ่มนะผมจะมีทางด้านของปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาเมาส์กลางปุ่มเปลี่ยน ดี พี ไอ แล้วก็ปุ่มข้างครับผมที่จะมีด้านซ้ายและด้านขวาผมสำหรับตรงฝั่งนี้นะครับผม ดี พี ไอ สูงสุดของเจ้าตัวนี้คือ สองหมื่นห้าพันหกร้อย ครับผมบอกเลยว่าสะบัดทีเนี่ย ไปโลกหน้าเลยทีเดียวแล้วก็สำหรับไฟครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ที่ซอฟต์แวร์ Logitech G Hub เช่นเดิมสำหรับเซ็นเซอร์เจ้าตัวนี้ผมบอกเลยว่าเซ็นเซอร์เจ้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะแบบ ดูดีเลยเพราะว่าเป็นเซนเซอร์เดียวกับเจ้าตัว จี ห้าศูนย์สอง ผมก็คือเซนเซอร์ Hero ยี่สิบห้า เค ผมบอกเลยว่าเจ้าเนี่ยเซนเซอร์ดีมากๆผมแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยไม่ค่อยต่างการใช้สายเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมเจ้าตัวนี้สามารถใช้งานได้ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงครับผมสำหรับการที่เราเปิดไฟนะแต่ถ้าเราปิดไฟเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง หกสิบ ชั่วโมงกันทีเดียว ไม่พูดไม่ได้ผมสำหรับเจ้านี้ผมฟรีเป็น พี ที เอฟ อี สองร้อยห้าสิบ และนี่ผมก็คือเมาส์จากแบรนด์ Logitech สามตัว สาม รุ่นนะผมที่มีสไตล์และ character ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงผมไม่ว่าจะเป็นตัวแรกผมก็คือ จี หนึ่งศูนย์สอง เนี่ยเจ้าตัวนี้ราคาน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะย่อมเยาผมเหมาะกับเกมเมอร์ผมที่อยากจะเอาเมาส์ไปลองเล่นไปลองทดสอบกับราคาที่งบไปถึงพันและคุณภาพครบครันเนี่ยเจ้าตัว จี หนึ่งศูนย์สอง เนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจ หรือใครนะผมจะเป็นสายตั้งค่า macro ผมเล่นเกมหรือว่าตั้งค่าทำงานอะไรเนี่ยผมผมบอกเลยว่าเจ้าตัว จี ห้าศูนย์สอง เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้ผมมีปุ่ม macro ให้เยอะมากแล้วสามารถเอาไปปรับลูกเล่นเลยเนี่ยได้อีกเยอะเลยผมส่วนสำหรับผมเนี่ยผมเป็นแฟนเกมใน เอฟ พี เอส แล้วก็เป็นเกมเมอร์ผมพูดตรงว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกใจสำหรับเจ้าตัว G Pro เลยเพราะว่าเจ้าตัว G Pro เนี่ยผมเป็นเมาส์ไร้สายผมบอกเลยว่าเขาเนี่ยคุณภาพดีมากเซ็นเซอร์ค่อนข้างที่ดีเยี่ยมน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาผมบอกเลยว่าผมเอาไปเล่นเกมบอกเลยว่าโดนใจมากๆเลยครับผม
君の虜になってしまえばきっと。
สามารถสั่งซื้อสินค้าเพิ่มเติมที่เพจ Speed Gaming อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง YouTube Speed ด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดโอกาสและโปรโมชั่นอื่นๆจากทางเราอีก อย่าลืมมาติดตามและกดไลค์เยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ